กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเป็นไก่อั่วพ่อแม่พี่น้อง ปกติ เอ่อจะได้ยินแต่ ไส้อั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยวันนี้ ลองมายะไก่อั่วพอ ใจไฟขนาดใจไฟ ใส่ถ่านนักล่ำพ่อแม่พี่น้องแล้วที่นี่ก็เอาขี้เต่าอุยเลยเนอะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เครื่องไส้อั่ว ยัดในต้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มันก็มีไหม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ปกติไก่มันต้องแบะออกนะครับแล้วก็เอาไปย่างไปปิ้งมันถึงจะสุกง่ายเนาะแต่นี่เอามาปั้นกันอุ้มลุ่ม มันก็สุกยากใจเวลาเหมือนน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลย มีไหม้พองเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบขออภัยเน้อมาพ่อแม่พี่น้อง มากินไก่อั่วด้วยกัน อืม เหมือนพ่อแม่พี่น้องกว่าจะสุกนี่นะไก่อั่ว อืม อืม เกิดได้ยินแต่ไส้อั่วนี่มาไก่อั่วพ่อแม่พี่น้อง เครื่องจะเป็นเครื่องที่เปิ้นใส่ไส้อั่วเน้อพ่อแม่พี่น้องแต่เฮา เอามายัดใส่ต้องไก่เนาะ ปิ้งอย่างเหมือนน่ะพ่อแม่พี่น้อง กลัวบ่สุก เพราะว่าประวัติบ่สุกอะ <laughs> ประวัติบ่สุกก็มีหลายคลิปนะไก่นี่นะ อืม ส่วนอกก็จะฝืดๆหน่อยพ่อแม่พี่น้อง แห้งๆ แต่โปรตีนสูงขนาด ฝ้าห้องหึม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 พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แมงวันก็นัก หน้านี้หน้าแมงวันของแท้เลยพ่อแม่พี่น้อง ไก่ตัวใหญ่ขนาด <laughs> ไก่ตัวใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าฮ้อง ตกตี้อื่นป้อแม่ปี้น้อง อืม อืม ตั๋วใหญ่มีตั๋วเดียวป้อแม่ปี้น้อง บินดังขนาด โอ้ ได้อยู่ น่องนึกว่าบ่สุกป้อแม่ปี้น้อง อืม ถ้าตรงก็อยู่ตัวเนี้ย สุกก็ตั้งไหนก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ต้องกลัวขนาดบ่สุก ป้อ หนังปิ้งไฟอ่อนๆต้องตึงเหมือนสองมัน ปิ้งเป็นมาข้างกันเลย <laughs> พอถ้าหลังบ้านต้องมา จึงจะพอวิวได้ไกล ฟ้าห้องยังหาจะตก อำเภอดอกคำใต้ครับ จูนนะผมว่า ดอกคำใต้ครับจูน ตังปุ่นน่ะมือเที่ยว โอ้โอ้มาอีกแล้ว อืม ปิ้งแบบ แต่น่องนี่กรอบขนาดป่ะแม่พี่น้อง อืม อื้อหือ น่องบ่ได้กรอบป้อแม่พี่น้อง <laughs> แห้ง แห้งๆ อากาศจังว่าอบสุดยอดป้อแม่พี่น้อง ยังยัง อืมสุกอยู่นะ อืม มีแลกบ่สุกอยู่น้อย ก็ปิ้งจนหลายชั่วโมง เอาที่เตาอุย นี่ก็นั่งปิ้งประมาณพี่น้อง อืม ได้ลมมาพ่อง ป่ะ ตัวนี้ขนาดแมงวันหัวเขียวประมาณพี่น้อง ยังดียังลมเย็นนะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ อืม ใช้ได้นะพ่อแม่พี่น้อง ออกเสียง <laughs> ออกสีชมพูอองตองอองตอง ป๊าดว่า อืม โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง หอมเม็ดหอมป้อม โอ้ไก่ตัวใหญ่ขนาด พออกกับพ่อแม่พี่น้อง อืม อกกึ่งเดียวก็ยังใหญ่อะ อืม ตัวใหญ่บินดังแต่ว่า เหมือนขนาดนักเลยป้อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปหามอมแมม แฟนต้อมก็เหลือแหมประมาณสองอาทิตย์ปลายเน้อป้อแม่พี่น้อง ก็ได้ก็จะได้ปะหน้าลูกแล้วป้อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละป้อแม่พี่น้องที่เหตุผลที่ไปไหนบ่ได้เนาะ เพราะว่า บ้านต้อมอยู่กันสองคนป้อแม่พี่น้อง เป็นห่วงแฟน เผื่อต้อมออกไปข้างนอกก็แบบกลัวเจ็บตรงเจ็บต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ซึ่งตัวใจไงเจ้าว่า อืม โอ้แมงวัน อืม อืม เจ้าผักสลัดน้ำหลุดมือป้อแม่พี่น้อง ปากปอกกันแล้วเนาะป้อแม่พี่น้องแมงวันนักล่ำเหลือส่วนหลังน้อยแต่ต้มก่อยกินต่อตัวใหญ่ป๊าบินมาตลอดปอดบ่แม่พี่น้องนักล่ำบ่แม่พี่น้องปอดมะม่วงสุกเป็นเห็ดถึงว่ามันนักล่ำละกินบ่ม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยถึงว่าต้องกราบขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องกราบขออภัยเด้อถึงว่ามันนักละกินแล้วบ่ล้ำมันต้องกินแล้วมันมันเหมือนบินมาตลอดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องแล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเนาะโอ้ต้องกราบขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ล้ำพ่อแม่พี่น้องแต่ก็จะออกแห้งๆหน่อยอืมเมนูนี่ใช้เวลาเหมือนเนาะพ่อแม่พี่น้องโคกเครื่องโคกหยังอ่ะตอนที่เอาหญ้าใส่ต้องไก่เนี่ยใช้เวลาบ่เหมือนพ่อแม่พี่น้องโคกแต่ส่วนมากจะใช้เวลาไปกับย่างไปกับปิ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องส่วนมากไก่ย่างเปิ้นจะแบะแบะจี้เนาะแล้วก็ย่างมันจะสุกง่ายแต่อันนี้เฮาห่ออุ้มลุ่มอะเอาเครื่องใส่ต้องแล้วทีนี้ก็เอาปิดต้องแล้วก็เอาไม้เสียบๆห่อแล้วก็ทีนี้ก็ปิ้งไปเรื่อยๆเนาะไฟแห้งบ่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่ขนาดบ่ได้ใช้ไฟแห้งนะยังไหม้เมยเนาะไก่ตัวใหญ่ตัวตั้งไหนก็มีแอบบ่สุกน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องแต่ก็กินได้เพราะว่าสุกแล้วนะแต่มันมีออกชมพูชมพูเนาะพ่อแม่พี่น้องในกระดูกตั้งในน่ะออกชมพูชมพูน้อยๆแต่ก็สุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ่อรสชาติหอมหอมเครื่องไส้อั่วกับไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็จะออกแห้งๆหน่อยเวลาปิ้งเหมือนเนาะพ่อแม่พี่น้องปิ้งมันโอ้ยถึงว่าต้องขอตัวลำลาไปก่อนเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถึงว่าโอ้กินถามว่าใครอยากกินข้าวก็ใครอยากเนาะล้ำก็ล้ำแต่กี่อิ่มแบบปอหมอกละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตอนบ่ายแลงก็กินซ้ำแหมรอบเนาะเอาไปปิ้งย่างแหมรอบแต่ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเน้อเนาะแมงวันตัวใหญ่บินแล้วเป็นบางคนบ่ชอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเสียงดังขนาดเนาะแมงวันเนาะปะกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกล่าวสวัสดีครับ